สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันเป็นดวงประจำวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ การพยากรณ์ดวงเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิด ก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสักคนนะครับขอบคุณครับ การพยากรณ์ดวงเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงผู้ใดนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับรับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆ เพื่อเป็นพลังในการดำเนินชีวิตของท่านเท่านั้นก็พอนะครับ ขอบคุณครับ ผู้เกิดวันอาทิตย์ดวงประจำวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ อัศวินถือดาบ ต้องอดทนกับการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะครับปัญหาต่างๆที่จะต้องแก้ไข บางทีอาจจะเจอสถานการณ์ที่ยากๆเข้ามานะครับต้องใช้ความเข้มข้นในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆนะครับ The Hangman บางปัญหาก็เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อ ที่ต้องใช้ความอดทนต้องทนรอนะครับ บางครั้งก็ทำงานหนักเกิน แต่ผลตอบแทนที่ได้นั้นน้อยนิดอาจจะไม่คุ้มค่าแรงค่าเหนื่อยนะครับ หรือบางคนก็มีความสามารถแต่ไม่ค่อยมีใครที่จะสนับสนุน หรือไม่เปิดโอกาสที่จะให้แสดงความสามารถก็ต้องอดทนรอไปก่อนนะครับ หนึ่งดาบมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับมีโอกาสที่ จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้สำเร็จด้วย The Star แล้วการงานก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับแม้ว่าจะไม่โดดเด่นก็ตาม แม้จะไม่ก้าวหน้าสักเท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ก็เป็นไปได้เรื่อยๆด้วยดีนะครับ การเงินของชาววันอาทิตย์นั้นมีเงินใช้จ่ายเรื่อยๆไม่ขัดสน ได้มาก็จ่ายไป แต่รู้จักใช้เงินอย่างมีระบบนะครับไม่ฟุ่มเฟือย มีเงินที่จะใช้จ่ายแบบพอดีพอดี เรื่องความรักของคนวันอาทิตย์นะครับคนโสดที่โสด ก็โสดแบบมีความหวังนะครับหวังว่าจะ ได้เจอได้พบรักที่ดีๆเข้าสักวันหนึ่ง แต่ก็ต้องอดทนรอนะครับ คนมีคู่อาจจะมีปากมีเสียงที่จะทะเลาะกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้ปัญหาบานปลาย ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาในการทะเลาะนั้นได้ในที่สุดนะครับ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีการงานดีการเงินดี พบรักที่ดีมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันจันทร์ดวงประจำวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ 3 ดาบ ระวังการ งานที่อาจจะ ผู้ร่วมงาน หรือเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานเกิดการผิดใจกันขึ้นเกิดการแตกคอกันขึ้นได้นะครับก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาและก็ทำให้หงุดหงิดเกิดความยุ่งยากแก่ใจนะครับ 10 ดาบ ระวังเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานหรืออาจจะเจ็บป่วยได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวัง ทำงานที่เกี่ยวกับเหล็กเครื่องจักรหรือว่าของแหลมของมีคมก็ต้องระมัดระวังนะครับ หรือไม่ก็คนที่ทำงานอาจจะแอบทำร้ายลับหลังได้ก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ The Fool ความเป็นอิสระในการทำงานจิตใจที่ไม่ต้องการข้อผูกมัดใดๆต้องการทำงานที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยความคิดที่เป็นอิสระของตัวเองนะครับ ทำงานที่เป็นสัญญาแบบชั่วคราวไม่ต้องการที่จะผูกมัดให้เป็นงานประจำแต่ใดๆนะครับ อย่างเช่นงานฟรีแลนซ์ต่างๆที่ สามารถก้าวหน้าไปได้ด้วยดีด้วยความอิสระต่อจิตใจนะครับ 6 ถ้วย การกลับไปทำงานที่ถิ่นฐานบ้านเกิดหรือว่า ไปทำงานในที่ที่เคยอยู่เคยอาศัยมาก่อนนะครับหรือบางคนอาจจะได้ทำงานที่ เคยทำแล้วเคยสร้างผลงานเคย สำเร็จมาแล้วกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เรื่องการเงินของชาววันจันทร์เป็นผู้ที่ใช้จ่ายเงินเก่งนะครับวันนี้ใช้จ่ายเงินอย่างอิสระด้วยความเพลิดเพลิน แต่ก็มีเงินใช้จ่ายไม่ขัดสน อาจจะมีลูกหนี้เก่าๆนำเงินที่ยืมไปมาคืนให้ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องจุกจิกที่ จะทำให้ต้องเสียเงิน บางทีท่านอาจจะถูกหลอก โดนโกงเงินได้ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนเรื่องความรัก อาจจะรู้สึกเศร้าๆกับการที่ต้องอยู่ห่างไกลกับคนที่รัก บางคนก็อยากใช้ชีวิตอิสระยังไม่อยากมีรัก มาเป็นข้อผูกมัดใดๆนะครับอยากใช้ชีวิตแบบอิสระต่อไปเรื่อยๆ หรืออาจจะพบรักเก่าๆหวนกลับมาใหม่ก็ได้นะครับสำหรับคนบางคน ก็ขอให้ชาววันจันทร์มีการงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันอังคารดวงประจำวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ 8 เหรียญ การทำงานด้วยความใส่ใจ เอาใจใส่กับการงานเอาใจใส่กับทุกรายละเอียดนะครับ แม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตาม ก็จะไม่มองข้ามเพื่อที่จะให้ผลงานนั้นออกมาดีที่สุดนะครับ บางคนก็มีการทำงานเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ อัศวินถือไม้เท้า พัฒนางานให้เป็นไปในทิศทางที่ดีที่ตั้งใจเอาไว้นะครับมีไอเดียดีๆ ที่นำมาใช้พัฒนาการงานเสมอ วันนี้อาจจะมีการเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนได้นะครับ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะก็ได้นะครับ 7 ไม้เท้า งานวัวงานประมูลต่างๆก็ต้องแข่งขันช่วงชิงโอกาสของงานที่จะให้ได้มานะครับ แม้จะต้องเหน็ดเหนื่อยเพียงใดก็ตามแม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงลำพังหรือสู้อยู่เพียงคนเดียว จะเป็นการสอบเข้าทำงานหรือว่าจะการแข่งขันต่อสู้ใดๆ เพื่อที่จะให้ได้รับโอกาสสำเร็จได้รับชัยชนะนะครับ 5 ไม้เท้า มีการติดขัดในเรื่องของการงาน ที่ไม่ได้รับความร่วมมือ การงานที่ทำเป็นทีม ก็จะทำให้เกิด ความยุ่งยากลำบากเกิดขึ้นนะครับ เรื่องการเงินของชาววันอังคาร งานมากสร้างเงินรายรับมาก รายได้เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับมีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน มีเงินหมุนคล่องมือ ส่วนเรื่องความรัก คนโสดถ้าเจอคนที่ชอบถูกใจ ก็จะตะลุยจีบเช้าถึงเย็นถึงนะครับ หรือบางทีอาจจะเจอคนที่มาจีบแบบคนรุกหนักเช่นกัน ให้ระมัดระวังนะครับเจอรักที่มีคู่แข่งหรือไม่ก็รักแบบมาไวไปเร็วก็ได้นะครับ ส่วนคนมีคู่อาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน ก็ได้นะครับแต่ก็ขอให้ระมัดระวังการมีปากมีเสียงที่จะเกิดขึ้นได้ที่เป็นพ่อแง่แม่งอนนะครับงอนกันไปงอนกันมา ก็อาจจะทำให้เกิดการขัดแย้งขึ้นได้ ก็ขอให้ชาววันอังคารนะครับมีการงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับสเตรง วันนี้อาจจะเจอปัญหาอุปสรรคที่จะต้องจัดการนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องทำให้เกิดความเหนื่อยยากลำบากใจนะครับ แต่ก็ด้วยความเก่งด้วยความสามารถก็จะกำจัดปัญหานั้นได้ด้วยดีนะครับการทุ่มเทกับงาน จึงถูกยกให้เป็นหัวหน้าทีมงานให้เป็นผู้นำของกลุ่มทีมงาน ในการทำงานนะครับ8ถ้วย อาจจะมีการโยกย้ายงานแบบไม่ได้เต็มใจได้นะครับหรืองานบางงานจำเป็นที่จะต้องปล่อยวาง ถ้าหากว่าเสียเวลาอยู่แล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ The Empress ความรุ่งเรืองกับธุรกิจ การงานต่างๆไม่ว่าธุรกิจส่วนตัวประเภทอาหารการกิน เครื่องอุปโภคบริโภคหรือจะเป็นด้านการเกษตรต่างๆนะครับหรือสินค้าที่เกี่ยวกับผู้หญิงก็ตามนะครับ เป็นงานที่ ให้ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยดีนะครับ8ไม้เท้าการงานที่ก้าวหน้าเติบโตด้วยดีนะครับมีโอกาสดีๆเข้ามามากมาย จะเป็นงานออนไลน์หรืองานประจำก็ตามนะครับ อาจจะได้ติดต่องานกับชาวต่างชาติหรือมีการเดินทางไปทำงาน ในต่างไกลนะครับหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานอย่างกระทันหัน ที่การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับหรืออาจจะได้เลื่อน ขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงินของชาววันพุธกลางวันการเงินคล่องตัวดีนะครับมีลุ้นที่จะรับเงินก้อนใหญ่ด้วย มีรายได้มากมายการเงินมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ดี ส่วนเรื่องความรัก อาจจะเกิดความรักขึ้นอย่างกระทันหันนะครับเป็นรักที่โชคดีเจอคนถูกใจ คนที่มีคู่ความรักก็เติบโตพัฒนาอาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวด้วยกันนะครับส่วนใครที่ก่อนหน้านี้มีการไม่ลงรอยกันก็จะหันหน้ากลับมาคืนดีกันนะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีการงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันพุธกลางคืนดวงประจำวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ 5 ถ้วย ความรู้สึก อยู่กับผลงานที่เคยผิดพลาด ที่ยังค้างคาใจอยู่นะครับอยู่ในใจทำให้เกิดความรู้สึกเบื่องานขึ้นมานะครับเพราะไปคิดอยู่แต่กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ The Devil การพัวพันอยู่กับงานที่ทำแล้วก็ต้องกลับมาทำอีกนะครับ เวลางานหมดแล้วแต่บางทีก็ต้องเอาเวลาส่วนตัวมาทำงาน หรือการงานที่เกี่ยวข้องกับการมีเส้นมีสายก็มาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะมีใครหมั่นไส้เรา ก็ให้กลายเป็นศัตรูในที่ทำงานเราก็ได้นะครับ The High Priestess งานที่ดูคลุมเครือ ไม่กระจ่างชัดเจนนะครับมีความไม่แน่นอน กับสถานการณ์ที่อึมครึม แต่งานที่เกี่ยวกับความสวยๆงามๆของผู้หญิงนั้นก็เป็นงานที่เป็นไปได้ด้วยดีมีความรุ่งเรืองดีอยู่นะครับ สี่เหรียญ งานบางงานก็ไม่ได้รับการส่งเสริมที่ดี ไม่ได้รับแรงสนับสนุนก็ทำให้งานนั้นดูนิ่งๆมาไม่ค่อยที่จะก้าวหน้านะครับ ก็ทำให้งานอยู่กับที่ไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่ การเงินของชาววันพุธกลางคืน เป็นผู้ใช้จ่ายเงินเก่งกับเรื่องสวยๆงามๆนะครับ หรือไปใช้จ่ายในที่อโคจร ทำให้ใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายได้ อาจได้รับเงินจากการอุปถัมภ์จากความเสน่หานะครับ หรือได้โชคลาภแบบลับๆแต่วันนี้อาจจะมีการตระหนี่คิดมัธยัสถ์รู้จักเก็บออมขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องความรัก คนโสดระวังอาจจะไปหลงเสน่ห์ใครเข้านะครับทำให้ถอนตัวไม่ขึ้นก็ได้หรือว่าบางทีอาจจะมีคนมาหลงด้วยเสน่ห์ ก็ได้นะครับ ส่วนคนมีคู่ ก็จะเกิดความหึงหวงด้วยเสน่หา อย่างออกหน้าออกตาเช่นกันนะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืน มีการงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันพฤหัสบดีดวงประจำวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ 1ไม้เท้า มีงานใหม่ให้เริ่มต้นใหม่ๆนะครับเป็นงานที่ก้าวหน้าได้ดีในอนาคต บางคนที่ใครที่สมัครงานเอาไว้ก็มีโอกาสที่จะได้งานทำนะครับหรือใครที่จะไปศึกษาต่อ ก็มีความสำเร็จนะครับ 3ถ้วย การทำงานก็มีความกลมเกลียวกันดีการร่วมแรงร่วมใจของเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานนะครับ ก็ขอให้เกิดผลสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจเป็นที่ชื่นอกชื่นใจกันนะครับ ราชาถือเหรียญ การงานรุ่งเรืองเฟื่องฟู ไม่ว่าลูกน้องหรือเจ้าของกิจการนะครับผลงาน ก็บรรลุตามเป้าหมาย จะงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือจะเป็นนายธนาคารนักการเงิน นักการบัญชี ต่างๆก็ตามนะครับ ก็มีความเจริญรุ่งหน้ารุ่งเรืองดี 8 ดาบ งานบางชิ้นนานก็ดูจะมีความกังวลอยู่ในใจนะครับ มีความอึดอัดที่มีอุปสรรคแล้วก็แก้ไขไม่ได้แก้ไขยาก หาแนวทางออกไม่ได้ เหมือนจะมืดไปหมดนะครับ มอง อะไรก็ไม่เห็นแนวทางที่จะแก้ไข หรือไม่ก็ระวังการถูกนินทาว่าร้ายนะครับหรือถูกใส่ร้ายได้ จะพูดเจรจาใด ถ้าอะไรนิ่งได้ก็ไม่ควรพูดนะครับ เรื่องการเงินของ ชาววันพฤหัสบดีนะครับ รายได้มั่นคงราบรื่นคิดทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสรับเงินก้อนใหญ่ด้วย หรือได้บ้านได้รถก็ได้นะครับเงินคล่องตัวดี แต่ก็ระวังอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน ที่คุณอาจจะปฏิเสธยากนะครับเหมือนดังน้ำท่วมปาก ส่วนความรัก คนโสดอาจจะได้พบรักจากเพื่อนนะครับหรืออาจจะ เพิ่งคิด ส่วนความรักคนโสดอาจจะได้พบรักจากเพื่อน ที่อาจจะเพิ่งเริ่มริเริ่มที่จะรักเป็นแฟนนะครับ คนมีคู่ความรักก็อบอุ่นดี อาจมีการวางแผนเรื่องมีบุตรนะครับ ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดี มีการงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันศุกร์ดวงประจำวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ 1 ถ้วย วันนี้ได้เริ่มงานที่ชอบงานที่รักนะครับ ไม่ว่าจะงานบริการงานโรงแรม งานร้านอาหารต่างๆนะครับ เป็นงานที่รุ่งเรืองดีมีความก้าวหน้าดีนะครับ 6 ดาบ อุปสรรคปัญหา ที่มีก็จะค่อยๆคลี่คลายออกไปนะครับ อาจมีการขึ้นรถลงเรือหรือเดินทางไปทำงานในวันนี้นะครับ หรืองานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทางน้ำก็ได้นะครับ ราชินีถือไม้เท้า แม้วันนี้งานจะไม่ค่อยหนักนะครับ แต่ก็เป็นงานที่จุกจิกเสียมากกว่า จะได้รับการไว้วางใจให้รับผิดชอบในเรื่องของงาน เป็นงานที่มีความก้าวหน้าได้ด้วยดีนะครับ เพราะเป็นผู้ที่ขยัน แก้ปัญหาเก่ง นะครับ รับผิดชอบงานสูงจึงได้รับความไว้วางใจ The Tower ระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของคำพูดคำจานะครับ อาจเกิดอะไรที่ทำให้สั่นสะเทือนแบบกระทันหันขึ้นได้ หรือวันนี้จะได้ตัดสินใจ ที่จะจบสิ้นอะไรอะไรลงบางอย่างนะครับ เพื่อจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆกว่านะครับ แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วยนะครับ ไม่อยากจะให้อยู่ในความประมาท ขอให้มีสติและรอบคอบเอาไว้เป็นดีที่สุดนะครับ เรื่องการเงินของชาววันศุกร์นั้นมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ เป็นผู้ที่หาเงินเก่ง แต่ก็มีรายจ่ายให้จ่ายจุกจิกเช่นกันนะครับ ใครที่เงินตึงๆมืออยู่ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้คลี่คลายไปได้นะครับ ส่วนเรื่องความรักนั้นคนโสดจะได้เจอรักใหม่ ที่ happy happy นะครับ บางคนก็อาจจะสิ้นสุดรักเก่าๆที่แย่ๆลงได้ ถ้ารู้จักในการปล่อยวางนะครับ คนมีคู่ก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์และคำพูดต่อกันนะครับ ก็ขอให้ชาววันศุกร์มีการงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันเสาร์ดวงประจำวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ The Emperor วันนี้อาจจะได้มีการติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับ หรือ เกี่ยวกับการติดต่อ งานกับชาวต่างประเทศ หรือบางคนก็อาจจะไปเรียนต่อหรือไปทำงานต่อที่ไปทำงานที่ต่างประเทศได้นะครับ การงานวันนี้ราบรื่นมั่นคงดีเป็นโอกาส ที่จะเติบโตก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับเจ้าของธุรกิจอาจจะ เปิดสาขาใหม่ บางท่านก็อาจจะได้รับเงินเพิ่ม ราชินีถือเหรียญ งานที่ยังสร้างผลกำไรได้ดีก็ยังดำเนินต่อไปได้ด้วยดีนะครับไม่ว่าจะค้าขายเพชรพลอยทองอัญมณีต่างๆหรือจะเป็นธุรกิจการเงินลงทุนหรือนักการวางแผนเรื่องการเงิน หรือจะเป็นนักบัญชีก็ตามนะครับ สามเหรียญ การเจรจานายหน้านายขายประกัน งานที่ไม่เหนื่อยมากนะครับแต่ก็สร้างรายได้สำเร็จได้ด้วยดี บางคนก็มีงานพิเศษเพิ่มเข้ามาให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเป็นช่วงดีๆ ที่ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ ราชินีถือดาบ การงานที่มีปัญหาจุกจิกกวนใจ แต่ก็กำจัดปัญหาเหล่านั้นได้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับเพราะจะตั้งใจ ตั้งสติในการแก้ปัญหาทุกๆครั้ง อุปสรรคจึงไม่ได้เป็นปัญหาใดๆนะครับ เรื่องการเงิน มีการจัดระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงิน ที่มีรายจ่ายเยอะจุกจิกเข้ามานะครับใช้จ่ายเงินไม่ฟุ่มเฟือย แม้ว่าจะหาเงินได้ง่าย หาเงินเก่งก็ตามนะครับมีเงินใช้จ่าย ไม่มีความขัดสนใดๆนะครับส่วนเรื่องความรัก คนโสดความรักก็ยังไม่สมหวังอยู่เช่นเดิมนะครับส่วนคนมีครอบครัวแล้ว ความรักวันนี้ ไม่ค่อยโรแมนติกนักนะครับ ไม่ค่อยเอาอกเอาใจต่อกันสักเท่าไหร่ ก็ขอให้ชาววันเสาร์มีการงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ การพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 27 เมษายน 2565 ของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดก็ได้พยากรณ์ครบทั้ง 7 วันเกิดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับพบกันใหม่กับผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ